หัวหน้าเราบ่กินดอก ปลาขาวปลามัน
เห็นอายนาลาไฟน้ำตาลังลีลังไหลน้องนี่เป็นห่วงหลายถามเขาอายว่าเป็นอย่างน้อ พันว่าถึกทิมเบิดแห่งสิมขอตกต่อโซคิดรู้ตนสาใจอายแท้นอเศร้าให้สานออย่าท้ออายจ้า อินพรหมยมฟ้า เอิ้นเอาคนมาสู่คิงของอายอยู่ดินแดนดาวดัดดอนทางใด ให้มาไวๆสู่ใจเจ้าดา ควันเธอเขาต้มยับยำลงตอมให้เฝ้ามายาเหยายังยับหัวยายคิงมายา มายาควันยาอันควันใจอายอย่าพอสิงหันอย่าพันสิงไอแต่นี่ต่อไปมีแต่แนวดีสิอยู่เคียงข้างคุ้มคิงของพี่เศร้าให้สาตี ใจ อายสิเมื่อย โอ้ยเดนอเดนอ ใจของไอ้พังสลายเบิดทาใจของไอ้พังสลายเบิดทาผู้อยู่นาแต่กะจักสิแก่ซอยไอ้จังใด บอกกะได้กะซ้ำบอกนั่นละว่าไอ้กะยังห่วงหักอยู่นำเขาคุณ บุญของไอ้มันขาดสายทางหัก บุญของไอ้มันขาดสายทางหัก ไอ้หัวจักโนละแม่นหักแท้แต่เขานั้นบ่พอ หูจักพอคือเสียบ่เป็นแนวนี้รู้ตนพี่ผู้ใจหักมันกะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่กะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่ไอ้ไล่ได้นางไห้นกกลมหน้าคู่สู่ คาดสิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์ว่าบาดบายบันเบียงเบนแค้นจองแม่นอยู่ไกลห้อยโยกระโดดดึงดันมาเป็นคู่ครอง แต่อายน้ำตาน้ งย้อนว่าบ่แม่นคู่เขา เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสาที พื้นปัตภีแม่นขวัญไปอยู่ดงอยู่ป่า ให้ขวัญใจของอายมาอยู่น้ำนองจองหาเข้ามา น้องสิอาสาหักแพงเบิ่งแย่งใจพี่ เช็ดสาน้ำตาของอายเช็ดสาน้ำตาของอายบ่พอสิตายขอทิมเซ่อถือกทิมเซ่อโอ้ยถือกทิมเซ่ออย่าเว้าอยากหลายอายจ้าผู้ขี้เด้อขี้เด้อผู้ขี้เด้อขี้เด้อ โอ้ยนอขอบักหำหมดเวรกรรมถูกเขาตัวต้มน้องสิกำเก็บใจของอายมาเทียระไนให้ใส่จาง มาเทียระไน ให้ใส่ จาง เอย น้องอาอายสกุณาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของนางเอกน้อยเสียงตาสะออนหลายน้องอาอายสกุณาพรครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
กับผลงานเพลงเอิญขวัญไหอายครับซิงเกิลล่าสุด และกับฝากอีกหนึ่งซิงเกิลครับนี่คือใจเสาะบนเกาะนาคี ผลงานเพลงที่ติดอันดับหนึ่งมาแรงใน YouTube ประเทศไทยครับ ขอเสียงพี่น้องชาวพยัคฆ์ในเร็ว
สองมือกลับลงตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวอุดรธานีเอ่ยวจีที่เคยสัญญากลางท่ามะนาวให้ควงผู้บ่าวมาก้มไห นทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่ โดนย่ำยี ขอเสียงคนมักมวนแน่จ้า
พี่น้องยางมาทางขางนะครับ
ศรัทธาด้วยใจถือมาลัยวางวางหูนั่งตะมอบกอบเขาอุกอังเอาหัวใจขากลายภาษาเธอเด้อคอยเธอทำทวนหัวใจอย่าจากกันไกลอยู่แห่งใดให้อายขึ้นมา สัจจาสัญญาต่อหน้านาคี สถิตแห่งนี้คำที่พูดไว้วันนั้น ฝ่าแตกสลายดินมาลายบ่หมายลืมกันคำบ่น้องจนตื่นตันอ่อนกระสันดอนแดแท้พี่ ลองเจนเทินเสียงนกเอียงลองเจนเทินเสียงนกเอียงอ้อเอียงจะปะเตียงมาแน่อย่างมาในเตียงเคียงมาแน่อย่างมาและเตียงเคียงมาแน่น้องอยากเล่จะพัวดอกซ้อนดอกใจพัวดอกซ้อนดอกซ้อนอย่าป่อนตั้งแต่คำว่าจำว่าจำว่าจำบ่เนาะอายอย่าก่อกลางฟ้านาคีน้อยนาคีน้อย เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อยอิงในหูซากุนาเอิ้นขัวใบไม่ผูละลวงวันแม่นาคีเอิ้นเอาพี่ไปคำทวงหรือไอติดพวงได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่
ผู้ให้แล้วก็ขยับได้ด้วยครับเด้อ
หัวใจเศร้าอยู่บนเกาะเจ้าแม่นาคีบังน้ำไฟ ลมไผ่พัดไปวีบีเสายังปะทอไอ้นี่ที่ถอดเด้อตั้งแต่พี่เสาอีลีอีลีเดชายน้องเสาอีลี อีลีเดชา
อ่ะผู้ใดได้ทายลูกหลานแล้วใส่รับทรัพย์เพียงทับผู้ข้างหลังน้ำเด้อแม่แม่ๆเด้อ
ฟังไผ่และหัวใจจังสมฟังไผ่และหัวใจจังสมหวานคือบักย่อมคำบอกใช่เอ่ยพวกพวกใบเตยก็เลยเลยแห่งจอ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 ยใครต่อยแล้วบ่มาเอ่ยนั่นละนานอนนอนนี่นาละนานอนนอนนี่นามาทอนคำลาก็เด้ออายก่อนเด้ออาย วังเวละเวินวังน้ำเจ้าวังเวละเวินวังน้ำเจ้ากลางท่ามะนาวบ้านดุงอุดรนั่งเรือข้ามมากับน้องหอบใจทั้งสองมากับขอพรไอ้ฮักชั่วเนี้ยรันดอนไอ้จัดรอนคำวอนบ่จำบ่จำแน่บ่คนพี่บ่จำแน่บ่คนพี่ แม่นาขี้อย่าเขียดอย่าคมพนุ่มย่อมือออดอ่อนออดอ่อนนี่ออดอ่อนออดอ่อนวันไหวตั้งท่าขอลูกสิโลจนเขาขึ้นคงเพื่อไอ้ลงมือนัดกันไว้แม่อย่าได้เครียดให้เขาเด้อยังรอเธอแต่เขาผู้นั้นก็สัญญากันมาเด้ออายมาเด้ออายเออ
ขอบคุณคุณอาวิจิตรโปรโมชั่นครับ มอบรางวัลให้ สองพัน บอกว่าไปซื้อเราเลี้ยงลูกน้องเด้อพาราวา
มาแบดีแท้ ยังยังไม่หลับ
กินบะโส